สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวแว่นที่มี่ใส่อยู่ตรงนี้นะคะ
สวัสดีครับ
ก็คือแว่นของ Mykita นั่นเองค่ะพี่แบงค์ Mykita มาจากประเทศอะไรคะ
มาจากประเทศเยอรมนีครับ
ใช่ แล้วก็ตัวของ Mykita นะคะ เขาจะเขียนขาข้างๆเลยว่า handmade in Germany ค่ะ เพราะฉะนั้นวัสดุแล้วก็คุณภาพแบบไม่ต้องพูดถึงดีแน่นอน แล้วก็ Mykita นะคะ
ของน้อง
จะเป็นแว่นที่เรียกว่าแว่นฟังก์ชันผสมความแฟชั่นด้วยค่ะ ซึ่งปกติแล้วอะถ้าเกิดว่าเป็นแว่นฟังก์ชันทั่วไป เราเห็นเราก็จะรู้สึกว่าเออทำไมมันมีแต่ทรงเรียบๆนะ มันแบบดูไม่ค่อยแฟชั่นเลย แต่ Mykita นะคะ เป็นอะไรที่มีความแฟชั่นสูงมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวแว่นตาของ Mykita กันค่ะ
ใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะ
เริ่มต้นที่รุ่นแรกเลยนะคะ ที่หยิบมารู้สึกว่าเป็นทรง basic ทุกคนน่าจะใส่ได้ไม่ว่าจะรูปหน้าแบบไหนนะคะ อย่างรุ่นนี้เขามีชื่อว่าอันนี้อ่านว่าอะไรอะ่ะมันเขียนว่า EDE อ่ะพี่แบงค์
EDE ก็ได้ครับ
อ่ะ EDE ละกันตัวนี้นะคะ ก็เป็นสีแบบออกทองทองหน่อยซึ่งมี่ว่าสีเนี้ยเข้าง่ายแล้วก็เป็นอะไรที่ใส่ง่ายมากๆเลย
อ่า นี่สวย ใช่ครับ53คือขนาดของจากซ้ายไปขวานะครับซ้ายไปขวาแล้วก็ตรงกลางที่ขนาดนะครับก็คือจมูกแล้วก็ขนาดของขานะครับโอเคครับนี่คือรุ่นหนึ่งของ Mykita ครับชื่อรุ่นอะไรนะครับ
EDE ค่ะ
EDE นะครับที่เป็นทรงหยดน้ำสำหรับผู้หญิงหน้าเล็กเนาะ
ใช่ ตัวนี้อาจจะเหมาะกับคนที่ค่อนข้างหน้าค่อนข้างเล็ก
สำหรับทรง basic ครับใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับตัวที่2นะครับคือรุ่นนี้ครับมันจะชื่อรุ่นว่าจาริครับ JARI นะครับตัว ID 9625 นั่นเองครับขนาดนะครับ53คือตรงนี้ครับจากซ้ายไปขวา53 9ครับคือขนาดตรงกลางครับจากซ้ายไปขวานะครับแล้วก็150ครับก็คือความยาวขานั่นเองครับก็คือเดี๋ยวดูแบงค์ใส่
ก็ 150 เรียกว่าขาค่อนข้างยาวเลยนะคะ เพราะว่าผู้ชายส่วนใหญ่อะเขาจะมีปัญหาว่าใส่แว่นแล้วอะอยู่ประมาณเนี้ย คือเหมือนขามันไม่เกี่ยวหู แต่ตัวเนี้ยเรียกว่าขาค่อนข้างยาวเหมาะกับผู้ชายหน้ากว้างมากๆเลย
ใช่แล้วก็เราสามารถดัดตรงนี้ลงมาได้เพราะว่าตรงนี้ผมยังไม่ได้ดัดเนาะเพราะเป็นตัวใหม่พอใส่ไปปุ๊บเราวัดขนาดเสร็จปุ๊บเราสามารถดัดมาเกี่ยวหูได้
มันก็จะพอดีค่ะ
ใช่ครับและจุดเด่นของ Mykita อีกนิดนึงครับคือขนลวดตรงนี้
ใช่
ตรงนี้คือค่อนข้างที่จะแบบเป็นเนื้อเดียวกันเป็นขนลวดที่ค่อนข้างแข็งแรง
นี่ smooth มากๆ
smooth
อ๋อ แล้วก็เป็นแว่นไลน็อตด้วยค่ะ
เป็นแว่นฟังก์ชันบวกแฟชั่นก็คือฟังก์ชันคือพวกไร้น็อตน้ำหนักเบาแล้วก็แฟชั่นคือแต่งตัวได้ง่ายแต่งตัวได้แบบหลากหลายรูปแบบนั่นเองครับ
น้ำหนักเบา ใช่ค่ะ
อันนี้คือรุ่นที่1แล้วรุ่นที่2ครับต่อไปครับของน้องมี่รุ่นนี้เลยครับรุ่นที่3ของน้องมี่
สีน่ารักมาก คือเป็นสีชมพูที่ถูกต้องเลยนะคะ
ครับ
ไม่ได้แบบชมพูแป่นจนเกินไปที่ทำให้รู้สึกว่าใส่ยาก รุ่นนี้นะคะมีชื่อว่า เอออันนี้อ่านยากอีกแล้ว MAM MAM เหรอ
MAN ก็ได้ครับ
MAM
MAN เนาะหรือ M
M MAM หรือไม่มีอ่ะ มองผิดนี่ว่าไม่ใช่
มองพี่มองผิดครับ <laughs> เดี๋ยวพี่อ่านให้ก็คือ
<laughs>
M M A J V I ครับ
โอ้ <laughs> นี่เห็นแค่ MAM แล้วเนี่ย
ต้องตัดแว่นแล้วนะครับ
<laughs> ค่ะก็รุ่นนี้นะคะขนาด 54 19 140 ค่ะเรียกว่า
โอ้ตัวนี้สวย
ขนาดค่อนข้างกว้างกว่าตัวแรกที่มีใส่นะคะอาจจะเหมาะกับสาวๆที่รูปหน้ากลมหรือว่ารูปหน้าที่ค่อนข้างใหญ่กว่าปกตินิดนึง
ตัวนี้มีใส่สวยมาก
ต้องเอฟละ
นี่คือรุ่นที่3นะครับของ Mykita ขาก็ยังเป็นแบบเดิมเนาะเป็นแบบ
ค่ะ ใช่
นี่ครับ
แล้วก็น้ำหนักเบามากๆเลยค่ะ
น้ำหนักเบา ต่อไปครับรุ่นที่4ครับคือรุ่นของใครบอกว่าผู้ชายใส่กลมไม่ได้เดี๋ยวต้องใส่ให้ดูครับนี่ครับเป็นทรงหยดน้ำกลมครับต้องบอกว่าได้อีกหนึ่ง character ครับใช่รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่น
ได้อีก character หนึ่งเนาะ ตัวมันเล็กทุกคน
ใช่ตัวเล็กมันชื่อว่า No One เนาะแล้วก็ TANNER ครับ
No one else
Tanner เนาะรุ่น Tanner ถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วพวกนี้มันเป็นศัพท์ภาษาแบบเยอรมนีภาษาอะไรนะครับก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยวแบงค์ใส่อีกรอบหนึ่ง
ภาษาเยอรมัน
ขนาดนะครับอยู่ที่46 22นะครับแล้วก็เดี๋ยวแบงค์วัดให้อยู่ที่140ครับความกว้างนะครับต้องบอกว่าใส่สบายมากๆเลยครับนี่คือรุ่นที่4นะครับของ Mykita เองครับต่อไปครับรุ่นที่5กับรุ่นที่6ครับ
รุ่นนะเนี่ยว่าจะได้รุ่นไหนแต่ไม่กังวลค่ะเพราะว่าเขาสวยทุกรุ่น
ใช่เป็นสไตล์นี้บ้าง
อันนี้อาจจะเป็นผู้หญิงสไตล์แบบวัยทำงานหน่อยที่ค่อนข้างชอบความเรียบๆนะคะกับรุ่นนี้รุ่นนี้นะคะชื่อว่า Hollis ค่ะ HOLLIS นะคะขนาด 49 18 145 ซึ่งมี่มองว่าขา 145 กำลังพอดีกับผู้หญิงไหมพอดีไหมคะ
รุ่นนี้พอดีครับอันนี้พอดีเลย
คือรู้สึกว่าอย่างมี่ประมาณ14 135อะไรเงี้ยกำลังสบาย
อันนี้มันออกเป็นทรงแบบเป็นหยดน้ำเป็น
formal นิดๆเหมาะสำหรับคนที่แบบ
formal นิดๆไม่เหลี่ยมนะต้องบอกว่าไม่เหลี่ยมเป็นทรงหยดน้ำแบบแล้วแบบมีปีกนกตรงนี้ด้วยทำให้แบบดูหน้าไม่กลม
ดูแบบ character แบบว่าได้อีก look หนึ่ง
รุ่นชื่ออะไรนะครับตัวนี้
รุ่นนี้ชื่อว่า Hollis ค่ะ
โฮลิกต่อไปรุ่นที่6ครับสำหรับผู้ชายนะครับหรือผู้หญิงก็ได้เนาะเป็นรุ่น Aviator ครับตัวนี้คือเป็นรุ่นนักบินตรงนี้เป็น
อันนี้เท่มาก
double นี้ครับตัวนี้ชื่อว่ารุ่นสาธุครับ SATU ครับถ้าผิดขออภัยนะครับแล้วก็ขนาดครับ51 21 140ครับบอกเลยว่าใส่สบายมากตัวนี้ได้อีกหนึ่ง character เนาะ
อันนี้เท่นะเนี่ย
คือ Mykita ตัวนี้ค่อนข้างได้กับ look ใส่สไตล์ในเรื่องของแบบแฟชั่นน้ำหนักเบาไร้น็อตแล้วก็
ไปทำงานก็ได้ไปเที่ยวก็ได้
นี่ครับนี่คือรุ่นที่5และรุ่นที่6นั่นเองครับต่อไปครับเดี๋ยวกันดูรุ่นที่7กับรุ่นที่8ให้นะคือสิ่งที่เราคัดมาคือรุ่นที่ขายดีเนาะผู้หญิงครับต้องบอกว่าต่อไป double bar บ้าง
อันนี้สวยมาก double bar นะคะจริงๆผู้หญิงก็ใส่ได้นะไม่ใช่ผู้ชายแค่ใส่ได้แค่แบบเพศเดียวนะทุกคนรุ่นนี้นะคะชื่อว่า Claas หรอ CLAAS ขนาด 50 18 135 ค่ะตัวนี้
เฮ้ยตัวนี้โอเค
อันนี้ก็ดีอีกแล้วอ่ะเลือกไม่ถูกเลยอ่ะตัวนี้นะคะวันนี้อาจใส่เดทอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่าแต่งตัวแบบเท่ๆหรือว่าใส่เชิ้ตใส่เกงยีนตัวนี้ค่อนข้างเหมาะเลย
ตัวนี้แบบเท่ เท่ๆเกงยีน ใช่ครับอนุญาตนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ4เซนครับไม่
ไม่ใหญ่มากไม่จะไม่ใช่ oversize เป็นขนาดกำลังดี
3.9 ถึง 4 เซน ไม่ oversize ใช่
ซึ่งขนาดเนี้ยใส่ได้ไม่เบื่อ
แล้วก็มี double bar ตรงนี้ทำให้ดูมี character แล้วก็แบบดูแฟชั่นเนาะกับรุ่นที่ 8 ครับ รุ่นที่ 8 ตัวนี้เป็นผู้ชายเนาะเป็น two-tone ครับ ต้องบอกว่าสายตาแบบแบงค์คือ 6-700 ก็ใส่ได้ครับ เป็นทรงหยดน้ำแล้วก็มี detail ที่ด้านบนครับ นี่คือรุ่นที่ 8 ครับ
อืมเท่มาก
ชื่อว่ารุ่น CAVEN ครับ Caven หรือว่าแบบ CAVN เนาะแล้วก็ขนาด 48 21 40 ครับ ตัวนี้ใส่สบายมาก
ตัวนี้กำลังดีนะคะ เรียกว่าขาแว่นอะคือแบบไม่ได้ลอยอะกำลังดีเลย
ตัวนี้ใส่สบายมากเลย
พี่แบงค์เป็นคนที่รูปหน้ากว้างมากนะคะทุกคน
ก็จริงๆแล้วแบงค์หาแว่นยากเหมือนกันครับ ก็คือต้องบอกว่า
ใช่
145 ขึ้นไป ตัวนี้คือ 140 ใช่ไหมครับ แต่ว่าหน้าแว่นจริงๆอ่ะเดี๋ยวแบงค์วัดให้ดู คือบางทีอะครับต้องวัดมาหน้าร้านอะแบงค์อาจจะต้องวัดให้ดูนะครับ ตัวนี้หน้าแว่นอยู่ที่ 140 ถึง 145 เลยครับ แล้วจริงๆแล้วข้อได้เปรียบคือ Mykita คือมันยืดหยุ่นแบบนี้ครับ
อืม
คือใส่สบายมาก ถ้าใส่แว่น ถ้าใส่แบบ
ใส่เลนส์
เขาเรียกว่าใส่อะไรนิดนึงจะอยู่เลย
มันจะอยู่
โอเคครับ รุ่นที่ 9 และรุ่นที่ 10 ครับ รุ่นที่ 9 ครับ เดี๋ยวเรามาเป็น double คู่กันก็คือสีดำและสีทอง
นี่ทำให้รู้ว่าแว่นเป็นยูนิเซ็กนะคะ ไม่ว่าจะเพศไหนๆก็ใส่ได้
ใช่ รุ่นนี้ครับรุ่นอะไรครับ
แคทค่ะรุ่นนี้
CAT เนาะ
CAT นะคะ 49 20 135 ค่ะ
เป็น หกเหลี่ยม เท่ากันเลย
ตัวที่มีใส่เป็นสีทองค่ะ
ตัวที่แบงค์ใส่เป็นสีออกกลมครับ
ก็ใส่แบบใส่เป็นแว่นคู่ก็เท่ หรือบางคนแบบหาไอเดียซื้อของขวัญให้แฟนให้คนรักให้คุณพ่อคุณแม่แว่นตาก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่ตอบโจทย์เลยค่ะ
ตัวนี้ต้องบอกว่าทั้งลุคผู้ชายและลุคผู้หญิงเนาะได้ทั้งหมดเลย ผู้หญิงก็คือใส่ทองแต่มันอาจจะไม่ได้ทองแบบทองเคเนาะมันอาจจะเป็นทองแบบทองผสมเงิน
ใส่สบายมาก ทองมนมนหน่อยเอ้ยทองละมุนละมุน
ทองมูหน่อย ละมุนหน่อยแล้วก็ทำให้รู้สึก charming ขึ้น ตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยครับ นี่คือรุ่นที่ 9 และรุ่นที่ 10 ครับ ต่อไปครับรุ่นที่ 11 และรุ่นที่ 12 ครับ รุ่นที่ 11 ครับน้องผู้หญิงใส่เป็นกรอบ
เมื่อกี้สังเกตว่ามี่หยิบแต่กรอบบางนะคะ
ได้ไหม
แต่อันนี้มี่จะใส่กรอบที่มีความหนาขึ้นมานะคะทุกคน ตัวนี้จะรองรับค่าสายตาได้ค่อนข้างสูงค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่สายตาเยอะตัวนี้เอาอยู่ค่ะ
โอเค อันนี้ก็ได้อีกหนึ่ง character เนาะ
อันนี้ก็ได้ใช่
ได้แบบเข้มๆหน่อย
รุ่นนี้นะคะชื่อว่า Alya ค่ะ ALYA นะคะ ขนาด 48 23 140 ค่ะ เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนิดๆ แล้วของพี่แบงค์ล่ะคะตัวนี้
ของแบงค์เป็นทรงหยดน้ำครับเป็น
เอ้ยชอบขามากเลยอะตัวนี้ขา detail ไม่เหมือนรุ่นอื่นของตัว
detail
Mykita เลยนะคะ ปกติ Mykita จะเป็นขาแบบนี้ แต่ตัวนี้เขาเป็นขาเหมือน
วูบออกมานิดนึงนะ
เออใช่เนี่ย
โอเค
ฟึบ
แล้วก็ดีไซน์สวยครับตัวนี้
เท่มากเท่
แล้วก็เป็นสีเงินเนาะ แล้วก็ตัวนี้ครับชื่อรุ่นเหมือนชาเลยครับ TATE ครับ
ทาเต้
TATE 50 22 145 ครับแบงค์ใส่ให้ดู
ทาเท่
ใส่สบายมาก ตัวนี้ใส่สบายมาก แล้วก็ได้ทรงแบบคนที่เบื่อในเรื่องของกรอบเหลี่ยมแล้ว อาจจะเป็นทรงหยดน้ำแบบนี้ครับ แล้วก็เป็นสีเงินทำให้ดูแบบ charming มากขึ้นทำให้ใส่กับชุดทุกชุดได้ชุดขาวชุดใส่สูทหรือว่าใส่แบบโปโลอย่างเงี้ยก็ได้
อืม
เนาะ
ค่ะ
โอเคครับ ต่อไปครับเป็นรุ่นที่ 13 และ 14 ครับ 13 ครับนี่ครับสีเดียวกันเลยแต่เป็นรุ่น
อันนี้ชอบมาก คือทรงมีความไม่เหลี่ยมมาก มีเหลี่ยมแล้วก็ตัดมนด้านล่าง ทำให้ดูไม่ได้เหลี่ยมเกินไป
นี่ครับดู
เดี๋ยวใส่ให้ดู
โอ้ยนี่สวยนี่ก็สวย
อันนี้ดีเลยชอบ ตัวนี้นะคะ รุ่นชื่อว่า Ryker ค่ะ RYKER ขนาด 50 21 140 ค่ะ
อันนี้คือเป็นทรงแบบหกเหลี่ยมเนาะนี่สวยดูได้อีก character นึงต่อไปนะครับของแบงค์นะครับเป็นรุ่นเหลี่ยมนะครับใครที่รู้สึกว่าอยากได้เหลี่ยมแบบ
ใช่ อยากได้เหลี่ยมแบบเรียบๆ
<coughs> ใส่นานๆเรียบๆใส่แบบเป็นสีแบบกลมๆหน่อยเนาะตัวนี้ก็คือ Grahad ครับหรือว่าแบบ GERHARD ครับตัวนี้แล้วก็52 17 140ครับเดี๋ยวแบงค์ใส่ให้ดูนี่
เอ้ยอันนี้ดี อันนี้ดูหน้าแบบไม่ได้เข้มมาก ดูซอฟต์ลงด้วย
ก็ ใช่ครับจริงๆแล้วผู้ชายเราหรือผู้หญิงเนาะที่ใส่ก็ต้องบอกว่าหนึ่งใน character สามารถแต่งชุดได้ค่อนข้างเยอะพอสมควร่มันสนุกตรงนี้ครับคือใส่แว่นคู่กับเสื้อผ้าชุดแบบไหน
ใช อืม
look แบบไหนอย่างเงี้ยครับเราไปดูรุ่นสุดท้ายกันครับว่ารุ่นอะไรเดี๋ยวน้องมี่ลองรีวิวรุ่นสุดท้ายหน่อยครับรุ่นนี้เลย
รุ่นนี้นะคะ รุ่นเดียวกับรุ่นแรกค่ะ แต่ว่าเป็นสีกรมนะคะกับรุ่นนี้ รุ่นนี้นะคะ ขนาด 47 21 135 ค่ะ ซึ่ง 135 ก็เหมาะกับผู้หญิงที่รูปหน้าค่อนข้างเล็ก แล้วทรงนี้เป็นทรง basic แบบที่มี่ได้พูดไปตอนแรก แต่ว่าสีอะเขาจะเป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะคะ
สีกลมๆน้ำเงินเนาะอันนี้คือสีทองครับชื่อรุ่นว่า EDE เนาะ EDE EDE <laughs> โอเค
สีกลมๆใช่ อี อี เด
EDE ครับเห็นไหมครับได้ความเบาได้ความสบายครับแล้วก็แต่งตัวสลับกันได้บอกเลยว่า Mykita คือเป็นแว่นฟังก์ชัน and fashion นะครับใครที่สนใจเรื่องของ
แฟชั่น
Mykita นะครับก็สามารถเข้าไปที่สาขาได้เนาะหรือสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับจริงๆแล้วไปที่สาขากรุงเทพราชพฤกษ์ครับอยู่ตรงข้ามเดอะเซอร์เคิลนะครับไปสาขาบางนาอยู่ตรงข้ามไบเทคบางนาครับและสั่งออนไลน์ได้ด้วยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
โอเคถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับรุ่น Mykita ตัวไหนอยากได้รุ่นไหนสามารถให้ทางร้านเราสั่งให้ได้นะครับแล้วก็อยากตัดแว่นอยากตัดเลนส์อยากตัดสายตาให้นึกถึง GG Vision Center ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ